พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ที่ MedBay แห่งนี้ โดยที่แกล้งทำเป็นทำภารกิจใช่ไหมล่ะ ฮะทำตัวเป็นนางฟ้ากันทั้งคู่เลยนะ ฉันจับพวกแกได้แล้วล่ะ ในที่สุดพวกแกก็โป๊แตก
เอ้ย อะไรกัน
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องพี่พล AlmondBON อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' นะครับ ซึ่ง mod นี้เป็นอีกหนึ่ง mod ที่หลายๆคนทั่วโลกจับตารอคอยนะฮะ นั่นก็คือ mod VS กับ Impostor V4 นั่นเองครับ ซึ่งใน demo ตัวนี้นะฮะเขาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อ Friday Night Funkin' SUS นะฮะหรือ SUS นะครับ มันเป็นการต่อสู้กับ Crewmate สีม่วงนะฮะแล้วก็ Impostor นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ซึ่งใน mod นี้เขาบอกว่าเป็น demo ของ Impostor V4 ที่แบบได้รับการรับรองแล้วก็ยอมรับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เอ้ย เอาว่ะ มันจะมี Impostor V4 ออกมาให้เราเล่นแน่นอนนะแบบนี้ Warning คำเตือนนะฮะ เขาบอก mod นี้ยังเป็นเพียงแค่ demo นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีแค่เพลงเดียวเท่านั้น แต่ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ เพราะว่ามีมากกว่านี้มาแน่นอน รอได้เลย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย หน้านี้แปลกดีทำใหม่ด้วย ไปดูที่ option กันก่อนนะฮะ เผื่อมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ โอเค ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ option อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู free play กันแบบชิลๆกันก่อนนะฮะ นี่ไง มี 2 เพลงนะ ที่เขาบอกว่าจะมีการต่อสู้กับไอ้ crewmate สีม่วงนะ แล้วก็อีกอันหนึงจะสู้กับ impostor นะ สีแดงแน่นอน งั้นเราไปลุยกันที่ Story Mode กันเลยครับ เอาละครับ อันนี้เราอยู่ใน week ที่มีชื่อว่า Med Bay นะฮะ แล้วก็ด่านที่มีชื่อว่า Suspiciously Unidentified Suspect <laughs> คำว่า unidentified นี่แบบเขาเขียนแบบกวนๆนะ จริงๆ ภาษาอังกฤษมันไม่ได้มีเป็นอย่างนี้ปะซึ่งคำว่า suspiciously เนี่ยมันแปลว่าหวาดระแวงนะฮะ แล้วก็คำว่า unidentified เนี่ยพี่มองว่ามันน่าจะมาจาก unidentified นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันแปลว่าไม่ปรากฏหลักฐาน suspect แปลว่าสงสัยหรือว่าหวาดระแวงนะ ซึ่งรวมๆเนี่ยน่าจะแปลว่าสงสัยและหวาดระแวงเจ้าบุคคลที่แบบไม่ระบุตัวตนแน่เลย <laughs> ก็ลองไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูระดับ hard กันเลย Well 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 ดูซิว่าใครเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวนี้เนี่ยฮะ
ไอ้นี่อหย่างครับ คุณม่วง เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
อย่าทำเหมือนว่านายไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ที่ MedBay แห่งนี้ โดยที่แกล้งทำเป็นทำภารกิจใช่ไหมล่ะ ฮะทำตัวเป็นนางฟ้ากันทั้งคู่เลยนะ ฉันจับพวกแกได้แล้วล่ะ ในที่สุดพวกแกก็โป๊แตก
เอ้ย อะไรกัน เอียงของเขาเนี่ย แล้วนายมีหลักฐานแน่นหนาพอหรือเปล่าล่ะว่าพวกเราอ่ะคือ impostor
ไม่อะแต่ว่าฉันรู้นะว่าพวกแกสองคนกำลังซ่อนบางอย่างอยู่ และฉันจะต้องทำให้พวกแกทั้งสองคนออกไปจากเรือลำนี้ให้ได้ และฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้แหละ เอาว่ะ เอ้ย ถือแบบโทรโข่งด้วยนะ report report อะไรอย่างงี้ สู้กันใน MedBay นะ เฮ้ย เมื่อกี้ girlfriend ทำท่าด้วย เออ มา <laughs> มันทำท่าเหมือนถือปืนเลยแต่มันถือโทรโข่งอยู่นะ ตลกดีดูดิ boyfriend จะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของเขากับ girlfriend เอาว่ะเนื้อเรื่องแบบเขาเรื่องมันมานะสำหรับ Impostor V4 มา ที่ไอคอนมันแบบโกรธด้วย เอ้ยเอาว่ะได้อยู่ได้อยู่ ชอบนะชอบท่า <laughs> มันทำเหมือนถือปืนอยู่แต่มันไม่ได้ถือปืน เฮ้ย เฮ้ยอย่างเท่ เอ้ยเอาว่ะ นี่ เอ้ยชอบชอบ ตึ๊ดตึ๊ด แม่ Yeah เอ๊ ฉากทำสวยดีนะเหมือนแบบอยู่ในด่านเมดเบย์อยู่ในห้องพยาบาลจริงๆ ห้องสแกนตัว มา Yeah เออ Come on เออชอบจังหวะตอนที่เขาแบบยกจอแบบกระแทกจอมันดีนะ <laughs> เข้าใจทำ สำหรับตอนที่เราต่อสู้กับเจ้าตัวม่วงก็จบลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะสำหรับเพลงที่2ที่ชื่อว่า Imposter นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับไปดูกัน
3, 2, 1, go!
What <laughs> อย่างฮาเลยเฮ้ยอันนี้ฮาจริง เออ ไอเพลงนั้นน่ะ พี่ลืมชื่อเพลง มันเพลงเหมือนไอเนี่ยไอที่มันเคยเป็นเพลงโบนัส I am a imposter I am a imposter I am a imposter อะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> บอกไม่ถูก เหมือนเขาเอามารีมิกใหม่แล้วก็ทำให้มันฮาๆเป็นแบบเหมือนโบนัสใน demo นี้อะไรอย่างงี้ <laughs> เอาจริงๆฮานะชอบ มา Yeah เอาว่ะเดี๋ยวฉากตายใส่ที่ท้ายคลิปนะครับ มาไปดูฉากตายกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะไม่รู้เขาใส่เปลี่ยนมาหรือยังนะฮะ อยากรู้เหมือนกัน เผื่อน้องๆถามนะฮะเรามาลองดูน่าจะมีการแบบโยนโทรโข่งใส่หัว boyfriend อะไรอย่างงี้นะฮาเลย แต่ชอบตอนเริ่มเสียงต้อย มา เอื้อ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 ผมไม่ได้เป็น impostor เอื้อ อ๋อ ก็เป็นฉากตายของ mod Imposter แบบปกตินะฮะ ก็คือเขาได้ทำการเปลี่ยนเพลงเข้ามานะครับ ลองกด retry ให้ฟังนะ เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับสำหรับ mod Friday Night Funkin' Sus Demo หรือว่าเป็น demo ของตัว Friday Night Funkin' vs Imposter V4 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆ คลิปใหม่เกมใหม่ตอนที่พี่พลลงนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะฮะและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ